สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อ่า มีเพื่อนๆคนหนึ่งทักมานะครับว่า ผมดูอ้อยสิงคโปร์ไม่ชัด แบบว่าตาเขาเป็นยังไงแล้ว ร่องเขาเป็นยังไงนะฮะ แล้ววันนี้ก็ได้เข้ามาปอกใบอีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะมาทำคลิปให้ดูนะฮะว่า สิงคโปร์โบราณเนี่ยหรืออ้อยสำลีเนี่ยข้อตาเขาเป็นยังไงนะฮะ แล้วจุดสังเกตง่ายๆเขาสังเกตตรงไหนนะครับ นะฮะ แต่ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยข้อตาเนี่ย ตาเขาจะเรียวแหลมนะครับแล้วก็ดูชัดๆแล้วก็เขาจะมีร่องตรงกลางนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ เนื้อตาเขาเนี่ยจะเป็นร่องเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เนี่ยเนื้อตาเขาจะเป็นร่องเนี้ยฮะเห็นไหมครับ นะครับจุดสังเกตง่ายๆนะฮะของอ้อยสิงคโปร์นะครับ นะฮะไม่ยากเลยครับ นะฮะ สิงคโปร์เนี่ยเป็นอ้อยที่เปลือกบางนะครับเปราะบางนะครับ เปราะบางเป็นอ้อยที่เปราะบาง เปลือกบาง ชาเหนียว เหนียวนุ่มเหมือนสำลีนะฮะ แล้วก็ความหวานเนี่ยจะหวานกลางนะครับ หวานกลางกินแล้วก็นุ่มมันมันกินนุ่มแล้วก็ปริมาณน้ำค่อนข้างที่จะเยอะ นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราคั้นออกมาเนี่ย ตัวเนี้ยเขาจะไม่ค่อยเป็นตะกอน เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพื่อนๆเพราะว่าซังเขาจะเหนียว นะฮะ <coughs> นะฮะซังเขาจะเหนียว เหนียวเหนียวนุ่มๆนะฮะ ก็เมื่อวานปอกไปได้ นะสองคนสองคนก็ประมาณสามร่องนู่นข้างในนู่นอีกร่องหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาปอกอีกร่องหนึ่งฮะ เพราะว่าที่เราปอกไว้ไม่ใช่อะไรฮะ ว่าเราจะขายแล้ว เราจะขายประมาณ สิ้นเดือนเนี่ยฮะสิ้นเดือนนี้ก็จะตัดขายแล้วนะฮะ ราคาก็อย่างกับที่ที่เคยแจ้งไว้นะครับ อย่างกับลำนี้ก็สิบสองบาทนะฮะ สิบสองบาท นะฮะเนี่ยที่เห็นที่เห็นยาวๆนี้ก็คือสิบสองบาทนะครับ นะฮะ ก็ประมาณ สองเมตรกว่าสามเมตรก็มีฮะมันอยู่แล้วแต่บางที่ที่ลุ่มที่ดอนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็จะอยู่ประมาณเนี่ยสามเมตร นะครับ เพราะว่าเราจะเราจะไม่ตัด เนี่ยเนี่ยเนี่ยกอนี้ก็จะอยู่ประมาณสามเมตร สามเมตร ที่เราตัดขายไม่ต่ำกว่าสองเมตรห้าสิบนะฮะ ไม่ต่ำกว่าสองเมตรห้าสิบนะครับ อุ้ย ไม่ต่ำ นะครับ และส่วน อันนี้ก็จะเป็นอ้อยรอง ก็ราคาสี่บาท ก็ความยาวก็ประมาณเมตรห้าสิบเมตรหกสิบ นะฮะ เนี่ยประมาณเนี้ย สี่บาท ความยาวก็อยู่ประมาณเมตรห้าสิบเมตรหกสิบ สี่บาท อันนี้น่าจะได้ขวดกว่านะสองขวด ประมาณสองขวด นะครับ ถ้าลำใหญ่ๆลำย้อนแสง เนี่ยถ้าลำใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นสิบ เนี่ยถ้าลำอย่างเงี้ย ถ้าลำอย่างเงี้ย เป็นสิบสิบประขวดนะครับ สิบประขวด นะฮะ แล้วเดี๋ยวเสร็จล็อกนี้เราก็จะ เดี๋ยวจะไปอัปเดตอีกล็อกหนึ่งทั้งหมดมันมีสามล็อก เสร็จล็อกนี้เดี๋ยวจะไปอัปเดตอีกล็อกหนึ่งให้เพื่อนๆดูว่า อ้อยหกเดือนกว่ากับอ้อยห้าเดือนกว่ามันเขาแตกต่างกันยังไงนะฮะ นะครับ ก็แบบคลิปที่ผ่านๆมาที่บอกครับว่า ใช้อ่าโมซ่านะฮะใช้ฉีดโมซ่า <coughs> โมซ่ามันเป็นสารอาหารของอ้อยด้วยฮะ พวกอ้อยพวกข้าวพวกผักอะไรเงี้ยฮะมันมันใช้ใช้ได้ผลผมผมใช้อยู่ตลอดนะฮะ อันนี้ก็ เรื่องเพี้ยเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยมีแล้วน้อยแล้วนะครับ น้อยแล้ว เพราะว่าเรา ฉีดยาฉีดอะไรไปก็เริ่มน้อยแล้ว แต่ถ้าริมริมนู้นก็จะยาวหน่อยเพราะริมริมนู้นจะยาวหน่อย อ่ะอันไหนอันไหนที่ว่าใกล้ๆน้ำมันจะยาวหน่อยเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เดี๋ยวเราต้องกลับมาปล่อยเที่ยวหนึ่งนะฮะเพราะว่ากาบกาบเนี่ยกาบเขาอ้าแล้วเนี่ยริมนี้ก็จะยาวหน่อย เนี่ย อันนี้โทรศัพท์ผมเนี่ยประมาณแค่หัวผมนะ เนี่ยให้เพื่อนๆดู <coughs> เนี่ยแล้วเพื่อนๆก็เวลาเพื่อนๆไปซื้อพันธุ์ที่ไหนเงี้ย เพื่อนๆก็ดูนะครับว่า พันธุ์สิงคโปร์เนี่ยก็จะมีร่องเห็นไหม เนี่ย ตาเขาจะเรียวแหลมแล้วก็จะมีร่องตรงกลาง เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยนะ ถ้าอย่างเงี้ยของแท้นะครับ เห็นไหมเห็นร่องไหม เนี่ยเนี่ยร่อง อันนี้อันนี้คือตาถ้าอย่างเงี้ยของแท้นะครับ เนี่ย เห็นร่องไหมร่อง เนี่ย เห็นไหม ตาเขาจะเรียวแหลมแล้วก็จะมีร่องเหนือตาขึ้นไป นะครับเห็นไหมนี่ก็เหนือตาขึ้นไปจะมีร่อง นะฮะเขาเรียกว่า สิงคโปร์ของแท้นะครับ สิงคโปร์เรียกสั้นๆว่าอ้อยสำลีนะครับเป็นอ้อย อ้อยในตำนานก็ว่าได้นะฮะ นะฮะที่จะมีที่จะมีอ้อยสมัยก่อนก็จะมีเป็นพวกเมอรี่ชาร์ดกับสิงคโปร์นะฮะ ที่ว่าเป็นอ้อยเคี้ยวสดนะครับ ผมอยากให้คนไหนที่ว่าไม่เคยกินอ่ะผมอยากให้ให้ลองครับว่าแล้วก็เอารสชาติแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมาแยกกัน ว่าสายพันธุ์ไหนมันโอเคกว่าสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์อ่ะ มันจะแตกต่างกันไปแบบว่า อายุการตัดแล้วก็ปริมาณน้ำ เปลือกแข็งเปลือกบางนะฮะ นะครับ แล้วก็สีน้ำเขาจะแตกต่างกันไปพวกพวกอ้อยนี่เขาจะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันทุกสายพันธุ์นะ นะครับ บางบางครั้งเป็นอ้อยกรอบเมอริชาร์นี่ก็คั้นได้นะ ไม่จำเป็นว่าต้องกินสดอย่างเดียวนะเมอริชาร์คั้นได้นะแต่แค่ว่ามันเป็นตะกอนเยอะมันมันเป็นอ้อยกรอบอะ อะไรที่เป็นตระกูลอ้อยกรอบอะมัน มันต้องกรองหลายชั้นนะเพื่อนๆไม่งั้นมันไอ้ผงเล็กๆก็มันจะเข้าไปตามรูผ้ากรองเราอะ เพราะฉะนั้นมันคั้นได้นะครับอะไรที่เป็นอ้อยคือคั้นได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องว่าเป็นอ้อยแล้วมันคั้นน้ำไม่ได้นะฮะคั้นน้ำได้แต่แค่ว่าจะถูกปากลูกค้าหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ส่วนผสมหลักๆแค่นั้นเองฮะ <coughs> เพราะตอนนี้ที่ว่าเข้ามาปอกใบนี้ติดต่อพ่อค้าไว้หมดแล้วนะครับ พ่อค้าแผงใหญ่ๆตามแผงลูกลูกค้าเล็กๆลูกไล่ขาประจำนี้ติดต่อไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็นัดวันนัดเวลากันไว้หมดแล้วนะครับ พอสิ้นครบสิ้นเดือนปุ๊บก็คือเราก็ตัดเลยนะครับ เพราะว่าเราปล่อยปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามันมันไม่ได้มันได้อายุมาแล้วแล้วอ้อยมันยาวแล้วแต่ถ้าเกิดเราปล่อยไปอีกเดือนหนึ่งอ่ะมันก็จะยาวขึ้นไปอีกสามสี่ป้องอ่ะ แล้วถ้าเกิดลมพายุฝนมาเงี้ยแล้วอ้อยสิงคโปร์เป็นอ้อยที่เปราะบางอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเกิดฝนลมมาเงี้ย แล้วลามไปเจอลำใหญ่เงี้ยมันหนักใช่มันเอ็นอย่างเงี้ย พอลมฝนมาแล้วก็หมดเสียหายหมด นะครับ เนี่ยถ้าไปเจอลำอย่างเงี้ย เนี่ยเพื่อนๆดูลำโอ้ย ลูกค้าชอบตายเลยลำอย่างเงี้ย ดูดิ เจอลำอย่างเงี้ยลูกค้าชอบตายเลยสิบกว่าขวดอ่ะผมเคยคั้นนะลำอย่างเงี้ย สิบกว่าขวด จริงๆขวดละสองร้อยยี่สิบซีซีอ่ะผมเคยคั้นนะสิบกว่าขวดเลยลำเงี้ย เนี่ย เนี่ยลำเงี้ย เนี่ย สิบกว่าขวดอ่ะผมเคยคั้นนี่เรื่องจริงนะคนคนไหนที่ว่าไม่ไม่เคยลองต้องลองมันมันเยอะจริงๆนะครับ แล้วไอ้ที่ว่าเป็นตะกงตะกอนอะไรเนี่ยจะน้อยมากนะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย สองลำเนี้ย เอาสักมัดหนึ่งก็ได้ สักสิบลำก็ได้ แล้วก็สุพรรณบุรีห้าศูนย์สักสองลำ โอ้โห กลมกล่อม ผมบอกเพื่อนๆเลย มันกลมกล่อมมากนะฮะ นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองผมแนะนำให้ปลูกสองสายพันธุ์นี้ สิงคโปร์ กับสุพรรณบุรีห้าศูนย์ พอได้อายุครรภ์ปุ๊บเพื่อนๆเอามาคั้นคู่กัน นะครับ โอ้โห ผมบอกไม่ถูกอะ ลูกค้าผมเอาขายดีอะ คือเขาเอาสองสายพันธุ์นี้มาบวกกันอะ ทั้งหวาน ทั้งหอม ทั้งนุ่ม ทั้งสีน้ำ ทั้งปริมาณน้ำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่า ที่ว่าลูกค้าชอบ ชอบเอาตัวนี้ไปผสม ตั้งแต่ผมขายอ้อยมานะ หลักๆเลย ยืนพื้นเลย นะครับ นอกจากไม่มีตัวนี้ ลูกค้าผมก็จะคั้นแค่สุพรรณบุรีห้าศูนย์อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดมีตัวนี้ปุ๊บ เขารีบมาเอาเลย นะฮะ นะครับ อยากให้เพื่อนๆนะลองปลูก แล้วก็พอได้ปลูกแล้ว พอได้เรียนรู้ซึมซับแล้ว อยากให้เพื่อนๆนะขยายต่อไป นะครับ แล้วก็ ไปบอกกับมือใหม่ว่าลองเอาสองสายพันธุ์นี้มาบวกกันแล้วรสชาติจะ จะลงตัวมาก รสชาติจะลงตัว ความอร่อยจะลงตัว ทั้งหวาน ทั้งหอม ทั้งนุ่ม นะครับ หอมนี่คือหอมเป็นกลิ่นอ้อยนะ เป็นกลิ่นอ้อยแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ได้หอมเป็นแบบกลิ่นน้ำเชื่อมหรืออะไรนะฮะ อยากให้เพื่อนๆลอง มันปลูกไม่ยากครับ ถ้าแบบว่าเราเข้าใจจริงๆนะ บางคนบอกว่าปลูกยากนะครับ มันปลูกไม่ยากนะครับ แต่ตอนตอนที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่า ตอนที่เขากำลังเริ่มที่จะแตกตาประมาณเท่านี้นะครับ เริ่มที่จะแตกตา มันอาจจะช้าหน่อย แต่เวลาเขาเป็นต้นขึ้นมาแล้วประมาณสักคืบกว่าเนี่ย เขาจะไวมากนะครับ เหมือนแบบที่ผมบอกว่า อ้อยสิงคโปร์เนี่ยนะ อ้อยสิงคโปร์เนี่ยเขาขึ้นช้า แต่ระยะการตัดเขาไวนะครับ แล้วก็สุพรรณบุรีห้าศูนย์ อ้อยเปลือกแข็ง เป็นอ้อย อ้อย อ้อยตากลมเนี่ย อ้อยตากลมตานูน อ้อย อ้อยลำแข็ง อ้อยเปลือกแข็งเนี่ย เขาจะขึ้นไว แต่อายุการตัดเขาก็จะช้าไป นึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นอ้อยแต่ละสายพันธุ์เนี่ย เขาจะแตกแบ่งแตกต่างกันไป อ่า ความนิ่มความแข็งของเปลือก แล้วก็ความนิ่มความแข็งของเนื้อใน แล้วก็ระยะการปลูกแต่ละสายพันธุ์ แล้วก็วิธีการทำแต่ละสายพันธุ์อันนี้ก็จะแตกต่างออกไป แล้วก็วิธีการดูแลอีกอย่างหนึ่งก็จะแตกต่างออกไปประมาณนี้ฮะ เพราะว่าอ้อยเนี่ยตระกูลอ้อยเนี่ย คนละสายพันธุ์ดูแลคนละสายพันธุ์ดูแลคนละอย่างนะฮะแต่ให้ปุ๋ยฉีดยาอาจจะเหมือนกัน นะครับ พวกสารอาหารพวกนี้อาจจะเหมือนกันแต่วิธีการดูแลการรักษาอาจจะแตกต่างกันไปแต่ละสายพันธุ์นะ นะครับ อย่างกับสุพรรณบุรีห้าสิบนะเพื่อนๆลอง เอาแบบปอกกับไม่ปอกดิ สุพรรณบุรีห้าสิบนะแบบปอกสวยกว่า แบบปอกสวยกว่านะครับ และลำเขาจะสวยลูกค้าชอบแบบปอกก็สวย แต่ถ้าเกิดแบบเราไม่ปอกเนี้ยข้างในเนื้อในเขาก็จะออกเขียวๆหน่อย นึกออกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราปอกเขาเนื้อเนื้อนอกเนื้อนอกเนี่ยเนื้อเนื้อนอกเนี่ยเขาจะแก่ง อ่า นะ เพราะเขาไม่ได้โดนแสงแดดเผาไหม้ถ้าเกิดไอ้พวกเนี้ยตระกูลพวกเนี้ยถ้าเกิดลองโดนแดดเผาไหม้นะ ลำสีเขาจะเข้ม นะฮะ ลำสีเขาจะเข้มเนื้อนอกก็จะแก่งๆหน่อยนะฮะแต่ถ้าอย่างนี้นะเพื่อนๆผมบอกเลยคั้นน้ำเขียวปีเลย ดูดูที่สีดูที่สีเปลือกนะ ดูที่สีเปลือก <coughs> เนี่ยถ้าเงี้ยเขียวปัดเลยเนี่ยถ้าน้ำเงี้ย เนี่ยถ้าเงี้ยเป็นเขียวใบเตยเลยผมจะบอกเพื่อนๆเลยบางคนเขาปอกเขาปอกแค่ขูดขูดเปลือกข้างนอกออกนะ ให้จางๆลงนะ เนี่ย ให้มันหมดคราบดำๆให้จางลงนะ แล้วคั้นมาจะเป็นเขียวเหมือนเหมือนน้ำใบเตยอะ เขียวอ่อนมั่งเขียวเข้มมั่งแล้วแต่นะแล้วแต่วิธีการทำนะ นะครับบางคนเขาก็ปอกปอกปอกเปลือกเนี่ยหายไปเลย ปอกเปลือกหายไปเลยบางคนเขาก็ใช้เครื่องเกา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 น้ำออกมาก็เป็นสีเขียว หอม แล้วพวกนี้มันจะหอมที่เปลือกด้วยนะหอมที่เปลือกหอมที่ยอดหอมหอมที่เปลือกหอมที่ยอด นะครับ หอมที่เปลือกหอมที่ยอด เพื่อนๆไปไล่ดูเลยครับที่ผมเข้ามาปอกใบมันจะมี อี พี ที่ผมปอกในนี้อยู่ นะฮะรอบสอง ไปไล่ดูดูดูในคลิปอะนะ อันนี้ปอกรอบสุดท้ายคือตัดแล้วแล้วเพื่อนๆไปกะระยะดูว่า มันไวจริงๆมันไวมาก มันไวมากมันจะมีคลิปตอนที่ผมผมเข้าโคลนดินอะ แล้วก็ถัดมาแล้วก็มาปอกเพื่อนๆลองลองเข้าไปดูว่า ผมทำระยะประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็มาจะมาถึงประมาณไม่วันที่ยี่สิบก็สิ้นเดือนนะ ผมจะเปิดตัดนะฮะ เดี๋ยวอันนี้เราต้องกลับมาปล่อยเที่ยวหนึ่งนะฮะ แต่แต่ยังนะครับ นี่ก็ พอได้ไหมเพื่อนๆพอได้ไหม นะครับ อ้อยนะฮะอย่าลืมนะฮะมันมันมันไม่ เท่ากันไม่เหมือนกันทุกปีนะฮะ นะครับเป็นที่ฟ้าฝนฟ้าอากาศด้วยฟ้าดินด้วยนะฮะ โอเคไหมเพื่อนๆแบบนี้ นะฮะ พิมพ์ตอบหน่อย พิมพ์ตอบใต้คอมเมนต์หน่อยฮะว่าโอเคไหมที่ว่า ทำแบบนี้มันโอเคไหม เพื่อนๆเห็นแล้วว่าโอเคไหมแบบนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ แชร์ไปได้ฮะแชร์คลิปไปได้ฮะสำหรับเดี๋ยวเกิดมือใหม่แบบว่า อยากอยากปลูกหรืออยากจะมา ดูที่ไร่อะไรประมาณนี้ได้เลยฮะผมยินดีแนะนำให้มาดูที่ไร่ได้นะครับดูวิธีทำดูวิธีปลูกได้ครับ แล้วก็เราก็นำไปใช้นะฮะไปสานต่อเดี๋ยวเพื่อ อนาคตบางทีเราเรามีพื้นที่อยู่แล้วเราแบบว่า ออกจากโรงงานเงี้ย นะครับแต่ผมจะบอกเพื่อนๆว่าการขายน้ำอ้อยการปลูกอ้อยเนี่ยดีกว่าเราทำโรงงานนะฮะ การขายน้ำอ้อยเนี่ย ถ้าเรามีลูกค้าอยู่แล้วนะ หรือเราเริ่มเริ่มขายเนี่ยเราก็ ขายทางออนไลน์ก่อนก็ได้ติดต่อเพื่อนๆใน Facebook หรือ เพื่อนๆใกล้เคียงตามร้านค้าแล้วก็ส่งไปก่อนส่งไปก่อนพอเราเริ่มขายดีเริ่มปักหลักขายดีแล้วเดี๋ยวเราจะมีออเดอร์ตลอด แล้วเราก็ขายตามหน้าบ้านตามข้างถนนก็ได้ฮะ มันดีกว่าเราทำงานนะครับ แล้วเราเป็นนายตัวเองด้วยนะครับ การขายอ้อยนี่มันมัน เพื่อนๆต้องไปลองครับ นะครับมันราคาอ้อยเนี่ยผมจะบอกเพื่อนๆว่ามันไม่ได้สูงทุกปีนะ มันจะมีสูงสูงสุดเลยนะ พอพอสูงสุดปุ๊บนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีต่ำสุดนะฮะ อย่างการเนี้ย บางทีช่วงเวลาถ้าเกิดมันอ้อยมันตันเกินอ่ะมันก็เหลือลำมาสิบบาทสิบบาทเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆคิดดูเนี่ย สิบบาท บางทีไปเจอราคาต่ำสุดสิบบาทแต่มันต่ำสุดแค่สิบบาทนะอ้อยสิงคโปร์อ่ะ แล้วก็อย่างกับสุพรรณบุรีห้าศูนย์ยังกับต่ำสุดกิโลละสามบาท สามบาทสี่บาทตอนนี้กิโลละแปดเก้าบาท ฮะ คือตอนนี้ช่วงอ้อยก็คือ มันหายากนะครับ นะฮะ นะครับเป็นบางพื้นที่ถ้าเกิดแบบว่า เจ้าของเขาไม่ปล่อยไม่ปล่อยอ้อยให้ นะครับก็ไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่าเขามีสองกรณีนะฮะ เอาเจ้าเอาเจ้าหลักๆที่เคยมาช่วยเขาทุกปีเอาไว้ นะครับเขาก็จะปล่อยอ้อยปล่อยอ้อยเจ้าหลักๆที่ว่ามามาขนกันซื้อขายกันทุกปีทุกปีเนี่ยเขาก็จะปล่อยออกเจ้านี้ไปนะฮะ แล้วก็อย่างที่สองถ้าเกิดลูกค้าคนไหนที่แบบว่ามาซื้อแล้วเรื่องมากอ่ะ นะฮะพ่อค้าเขาจะไม่ปล่อยให้เลยนะฮะเพราะว่าเขากลัวไปแบบว่า กลัวกลัวเอาลูกค้าไปแล้วก็มามามาพูด พูดว่าอ้อยเขาไม่ดีนู่นนี่นั่นฮะ แต่ถ้าเกิดมัน เป็นพวกสิงคโปร์อ่ะเพราะว่าอ้อยพวกนั้นเขาจะชั่งเป็นกิโลใช่ไหม อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์อ่ะ นะฮะ ถ้าเกิดชั่งเป็นกิโลต้องระวังนะฮะบางทีไปเจอแบบยัดถ้าจะซื้อจริงๆให้ซื้อแบบว่าเป็นลำไปเลย หรือเป็นมัดไปเลยยกมัดไปเลยอย่างนั้นนะเขาจะไม่ค่อยยัดมาแต่ถ้าเป็นสิงคโปร์นะเพื่อนๆถ้าเกิดอ้อยใหญ่อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างละคู่เนี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างกอเนี้ย ใหญ่ก็คือใหญ่ไปเลยนะครับ แล้วก็อ้อยเล็กเนี่ยผมให้ดูอ้อยเล็กไม่เจอเลย เนี่ยถ้าเกิดเป็นอ้อยเล็กเนี้ย อ้อยเล็กนี้ก็เล็กๆไปเลยนะครับ ถ้าเล็กอย่างนี้ก็เล็กไปเลยแต่ถ้าเกิดใหญ่ใหญ่อย่างนี้ก็ใหญ่ไปเลยนะครับ แล้วก็ เล็กลงไปอีกแบบนี้ก็เล็กไปเลยนะครับเพราะว่าเราเราเราไม่เคยเอามาผสม แบบว่าใหญ่แล้วก็ใส่ยัดไปเล็กไม่เคยนะฮะ เพราะว่าเราเราขายเป็นลำอยู่แล้ว <coughs> ต้องรอให้มันเหลืองเพื่อนๆถ้าถ้าถ้าเขาเหลืองเขาจะสวยมาก นะฮะ แต่ลูกค้าเมื่อวานเมื่อวานเจ้าใหญ่โทรมา ที่ที่ว่าเอาสิบล้อมาขนนะ ขาสิบไอหกล้อเขาจะขนนะเขาจะขนไปเต็มเต็มเต็มคันหกล้อเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นแผงใหญ่นะครับเขามาดูนะโทรคอเข้ามานะครับเขาบอกใช้ได้นะครับ นะฮะเขาบอกใช้ได้สีเปลือกโอเค นะครับแล้วก็ระยะเรือนตัดโอเค ครับก็ติดต่อกันไปแล้วนะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆคนไหนอ่ะ <coughs> ที่อยากทดสอบ อยากทดสอบเอาไปคั้น ที่อยากดูวิธีการปลูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นะฮะโทรมาได้หรือทัก ไอ ดี ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับ เพราะว่า ลูกค้ามือใหม่ อยากทดลอง ว่าเป็นจริงแบบที่ผมพูดไหมก็เข้ามาซื้อได้นะฮะตลาดน้ำลำพญาถ้าเกิดใครอยู่เขตปริมณฑลมาได้นะครับ มาได้นะครับ มาก็เจอผมเลยฮะ นะฮะ เขตปริมณฑลมาได้นะมารับไปได้นะครับเพราะว่าเราเราไม่มีบริการส่งถึงถึงอ่าหน้าบ้านนะฮะ นะครับ อ้อย <coughs> อายุของอ้อยนะฮะ เราตัดไปแล้วอะเอาไว้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เขาจะค่อยๆเหี่ยวมาเรื่อยๆนะฮะ ค่อยๆยอดค่อยๆเหี่ยวลงมาเหี่ยวลงมาก็จะมีโคนที่เราตัดไปก็จะมีออกแดงๆนิดๆแล้วก็ตัดทิ้งไป นะครับ นะฮะ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับสำหรับคนที่อยากจะลองเอาไปคั้นดูนะครับเอาไปเทสความหวานดูเอาไปเทสกลิ่นหอมของอ้อยเอาไป ผสมกับสุพรรณบุรีห้าศูนย์ผสมผสมกับขอนแก่น นะฮะก็ ลองเข้ามาได้นะลูกค้าผมอยู่วงเวียนใหญ่นะครับ อยู่วงเวียนใหญ่แล้วก็บางบัวทองไม่มีอ้อยเขาเอาขอนแก่นสามไปคั้น โทรมาจากขอแบ่งอ้อยตัวนี้ทางทางที่ว่าอ้อยตัวนี้มันยังไม่ได้อายุ จะขอแบ่งไปทำอะไรรู้ไหมฮะจะขอแบ่งไปผสมกับขอนแก่นสามเพราะว่าเขาบอกว่าขอนแก่นสามมันหวานเกินไป แล้วลูกค้าเขาไม่ซื้อ นะครับลูกค้าบางคนเอาใจยากนะบางคนหวานเกินไม่กินนะครับ นะครับ นะฮะบางคนลูกค้าบางคนเลือกกินสีน้ำนะ เลือกกินสีน้ำสีสีเขียวสีเขียวอ่อนสีออกเหลืองนะฮะลูกค้าบางคนเลือกกินงี้นะครับ นะฮะ บางคน ไปเจอที่แบบอ้อยอ้อยกินน้ำอยู่อะไรเงี้ยน้ำเป็นสีน้ำตาลเป็นเป็นเหมือนแบบกาแฟถ้าเกิดลูกค้าไปเจอ เขาไม่กินนะแต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าประจำเขารู้เขาก็จะกิน นะครับเพราะฉะนั้นขายเวลาเราขายอ้อยคั้นน้ำนี่มันก็ลำบากนะกว่าจะขายได้นะถ้าเกิดเรามีลูกค้าประจำอยู่แล้ว นะครับมันก็จะขายได้แต่ถ้าเกิดเราสีน้ำสวยความหวานได้นะหอมนะลูกค้าคนไหนที่เคยกินไปแล้วนะถ้าเกิดเขาผ่านมาเห็นพี่ขายเขาจะแวะมาซื้อพี่อีกรอบหนึ่ง นะครับเพราะว่า ถูกถูกคอถูกคอ ถูกคอผมก็ขายอ้อยคั้นน้ำอยู่นะ เนี่ยแบบผมตัดอย่างเงี้ยผมก็จะโพสต์ในเฟซโพสต์ลงในกลุ่ม ก็จะมีลูกค้ามาเข้ามาสั่งนะฮะ เข้ามาสั่งอ้อยควันมั่งอ้อยคั้นน้ำมั่งนะครับ ก็ส่ง ก็ได้ลูกค้าเพิ่มอีกแต่ตามหลักแล้วอ่ะผมก็ส่งแถวบ้านอยู่แล้ว พวกอ้อยควันน่ะแล้วก็อ้อยคั้นน้ำเนี่ยผมส่งอยู่แล้วแต่อ้อยควันเนี่ยผมส่งโลร้อยส่งถุงละแปดบาท นะครับ แล้วก็ <coughs> เนี่ย ถ้าเราทำอ้อยควันเนี่ยลำหนึ่งอ่ะเราเราซื้อไปสิบสองบาทละ แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้อ้อยใหญ่แบบนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่ามันใหญ่เกินไปเนี่ยผมแนะนำให้ใช้อ้อยแค่นี้รุ่นนี้ รุ่นนี้นะเอาไปทำอ้อยควันรุ่นนี้รุ่นนี้เอาทำอ้อยควันสวยมาก นะครับผมจะบอกเพื่อนๆเลยว่าสวยมาก นะครับ กำลังกินนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดขายน้ำแบบเป็นลิตรแบบนี้นะขายเป็นลิตรนะลิตรละสี่สิบบาท นะครับลิตรละสี่สิบ เราแบบขายขายเป็นน้ำแล้วก็อ้อยควันขายยกโล โลละสี่สิบห้านะครับ โลสี่สิบห้าถึงสี่สิบบาท แล้วก็ขายเป็นโลก็คือลูกค้าก็เอาไปแบ่งใส่ถุงเอง นะฮะเอาไปแบ่งใส่ถุงเองนะครับแต่ถ้าเกิดแบบว่าปอกแล้วปั้นเรียบร้อยแล้วขายโลละสี่สิบถึงสี่สิบห้าบาทนะครับ รับประกันความหวานนะครับ นะครับเพราะว่าอ้อยควันเนี่ยเพื่อนๆอ้อยควันเนี่ยตรงนี้เราจะไม่เอาเลย ตรงนี้เราจะเราจะทิ้งลงมาประมาณสามป้องนะ เพราะเราว่าเราขายอยู่เรารู้ว่าตรงนี้มันความหวานไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ความหวานน้อยนะฮะเราก็จะตัดไปสามป้องเลย ที่เหลือเราก็จะควันขายนะครับ โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะขอทำงานก่อนแดดเริ่มออกแล้ว โอเคครับ